อ่ะวันนี้มาน่าสองเป็นไงบ้างคะ
ครับ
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 เริ่มเริ่มจากตรงไหนดีครับ
อ่ะคุณณนนท์คุณเป็นเออ
อ่ะพูดก่อนว่าแบบหายไปนานจากภาคแรก
อ่าหายไปนานนะครับโมอาน่าภาคที่แล้วก็เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
จนตอนนี้มีภาค สอง แล้วนะครับ ก็ด้วยระยะเวลาบวกกับเอ่อคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ หลายๆอย่างก็ต้องใช้เวลาจนตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับโมอาน่าสองนะครับ พร้อมจะกลับเข้าโรงแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่ารอบนี้ก็
ใช่ครับ
action มากขึ้น adventure มากขึ้น
อืม เข้มข้นสุด
อุปสรรคมากมายนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางเนี่ยมีมากขึ้นเหมือนกันครับผม
ๆหลากหลายมากขึ้นด้วยครับ
ครับ
ครับถ้าใครอยากมาดูก่อนก็มาดูได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้
ครับ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
ครับรอบบ่ายสองเป็นต้นไปครับผมแล้วก็เข้าโรงจริงๆก็วันที่วันพุธที่
บ่ายสอง
สี่ ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนโมนาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นแฟนเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับ
เราสองคนเป็น big fan ของเจ้าหญิงดิสนีย์กันไหมคะ
เป็นแฟนของดิสนีย์ครับ
ครับ
ก็ดูดูทุกเรื่องอะครับใช่ครับแต่ก็จะมีเรื่องที่ชอบเป็นพิเศษก็อย่างโมอาน่าอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืมณนนท์ล่ะคะ
ของผมก็เอ่อด้วยความมีน้องสาวครับ น้องดูอะไรเราก็ต้องดูครับผม เอ่อเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยเราก็ดูมาตั้งแต่เด็กครับผมหลายๆเรื่องเราก็ดูครับ เพราะว่าเอ่อเรามีน้องสาวเราก็ต้องเลี้ยงน้อง
ใช่ครับ
นะครับหลายๆน้องอยากอยากดูเจ้าหญิง เราก็ต้องนั่งดูเป็นเพื่อนน้องนะครับ
ใช่ เราเราดูได้หมดแหละ
เราดูได้หมดครับผมใช่
เสริมสร้างจินตนาการครับ
ใช่ครับ มันก็เรียกว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับผม
ครับผม
เรียกว่าเจ้าหญิงทุกคนผ่านตาณนนท์มาหมด
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่า
ใช่ครับ
อย่างมัวหน้าสิ่งที่เราชอบคือในตัวเขาคือสำหรับเราคืออะไร
ชอบอะไรอะครับ
ชอบอะไรในมัวหน้า
แล้วผมรู้สึกว่า พอแบบว่าเขาเป็นอ่า ชาวเผ่าชาวเกาะอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าไม่ได้แบบมีเทคโนโลยีอะไรเหมือนเหมือนพวกเราอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าแบบมันมีความแบบ innocent แบบใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณจริงๆ
อืม
รู้สึกว่ามัน real
อืม
ใช่เพราะแบบถ้าถ้าเกิดเราสามารถไปอยู่ในโลกนั้นได้จริงๆเราก็อยากอยู่ครับเพราะว่ามัน ปราศจากแบบว่าการ การแบบ ปัญหาต่างๆใช่ครับ
คุณคุณคิดว่าคุณใช้ชีวิตได้เลย
ได้ครับสบายมากครับ
หรอ
ครับ
ณนนท์อยู่ได้ไหม
มันก็มันก็เรียกว่าเป็นอะไรเป็นตัวแทนของเอ่อฝั่งท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเรื่องก่อนๆก็อาจจะมีแบบว่าอ่ะเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะอาจจะมีความแบบความเอ่อความผจญภัยมากขึ้น
ครับ อืม
adventure มากขึ้น แล้วก็ เอ่อตะลุยในท้องทะเลมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังไม่ก็ยังไม่มีเจ้าหญิงองค์ไหนที่ ที่ออกทะเลแล้วก็เดินทาง
ทะเลใช่ครับ
adventure อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าโมอาน่านี่ฉีกมาเรื่องแรกเลยครับ
ใช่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 
แล้วก็บูสุดอะไรสุดเลย
ใช่ สุดๆมีคากาโมล่าด้วย
นี
นี่ท่อ่งมานาน <laughs> ใช่เตามะพร้าว
เต้ามะพร้าว
อย่างนั้นนนท์ล่ะสกายเขาบอกว่าอยากไปลองใช้ชีวิตแบบโมอาน่าเราล่ะ
ครับ
สนใจอะไรในชีวิตโมอาน่าไหม
สนใจความสงบครับ
อ่า
สนใจความสงบแต่เราก็เป็นคนติดเมือง
นี่
<laughs> เราก็เป็นคนติดเมือง
ทิ้งไม่ได้
ใช่เราเราชอบอยู่เออเราชอบอยู่ที่สงบในท่ามกลางความวุ่นวายครับ
อ่า
เอางี้ติดเมืองหรือติดเกม
ใช่ ติดเมืองติดเมืองเกมไม่ติดขนาดนั้นเกมไม่ติดขนาดนั้นถึงจะเติมเยอะแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดขนาดนั้นฮะ
อ๋อ โอเค
อ่าเอาแล้วสกายล่ะคะหรือคุณ
ใช่
ครับ
ไปเล่นเกมกับเขาเหรอหรือยังไง
อุ้ยยังยังครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูทรงน่าจะมีแล้วล่ะ
ใช่ <laughs> คุณต้องเล่นเกมเดียวกัน
เร็วๆนี้ coming soon
เออ
ครับ
แล้วสำหรับภาคนี้คาดหวังอยากเห็นอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับก็
ตั้งตารออะไรกันบ้าง
ก็ผ่านมาแปดปีเนาะ
ครับ
ตั้งแต่แบบเรายังยี่สิบ
วัยหนุ่ม
เฮ้ยผมสิบผมสิบเลยผมสิบหกเลย
โอ้ แก่แล้วเนาะ
อ่าโอ้ยแก่แล้วเหรอ
ผมสิบหกเลย
สิบหกเลยเหรอ
สิบหกเลย
ตายตาย
เออ
ครับ
สิบหกสิบแปดเออสิบหกว่ะ
สิบหกโอ้โหครับผมอ่ะข้ามเรื่องนี้ไปแล้วกันครับ
เอออันนี้คือด้วยความที่ดิสนีย์อ่ะเรื่องจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยเพลงด้วยเรื่องราวปมหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
context ที่เขาอยากจะเล่าในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนอกจากจะนอกจากเจ้าหญิงเขาก็ทุกๆเรื่องเขาก็ทำออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เราก็สนใจในจุดนั้นว่าเออด้วยเพลงอะไรหลายๆอย่างก็แทบจะสร้างความประทับใจของเราได้เกือบทุกเรื่องทุกๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ใช่ ครับ เพราะเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเพลงที่ไมร่าร้องไปแล้วเพลง Beyond
อ่า ใช่
อืม
ครับ
ใช่ครับก็ ผมว่าไม่ไม่แพ้ภาคแรกเลย
ใช่
อืม
ใช่
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องภาพอะไร ซี จี เอฟเฟกต์ต่างๆก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับดิสนีย์ก็จัดเต็มมาตลอดอยู่แล้วครับ
ครับ
พูดถึงเพลงมีโอกาสที่แบบจะจับมือกันไปร้อง cover เพลงแบบที่ไมล่าร้องไหมคะ
เอาถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ เออ
อยากลองไหมคะ
เราเราก็เคยร่วมร้องเพลงด้วยกันอยู่
เออ
ในบางครั้งบางคราว
เออเคยบ้าง
เราก็เคยร่วมร้องเพลงด้วยกันร้องด้วยกันอยู่บางครั้งบางคราวแต่ไม่ค่อยเป็นเอ่อที่
ใช่ครับ
public สักเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
How far I go <laughs> ตอนนี้ How far I go ภาคแรกกลับมา rerun
บอกเลยว่า I try so hard ครับ I got so far
ใครใครจะร้อง lead ใครจะไปเป็นแบบ sub vocal ใครจะเป็นแบบ
เราเราถ้าสมมติว่าร้องสองคนเราต้องช่วยกันอยู่แล้วครับเรา
อ่า
ครับ
เน้นพลังเสียง
ครับ
อ่า
โน้ต ไม่เน้น
จริง
เน้น inner
ใช่ครับ
นะครับ
inner สำคัญที่สุดครับ
นะครับการสื่อสารผ่านน้ำเสียงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ
ใช่ครับ
สิ่งนี้คือคาดหวังได้ไหมเนี่ยหรือว่าพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยครับอย่าคาดหวังมากครับยิ่งเป็นคนไทยอย่าคาดหวังมากครับพูดไปเรื่อยอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าลูกค้าดิสนีย์ได้ยินอยู่ก็
ครับ หรืออาจจะแบบว่าเอ๊ะมีเรื่องต่อๆไปของดิสนีย์อาจจะเชิญเราสองคนไปพากย์ก็ย่อมได้
เออ หรือสนใจ live action เวอร์ชันภาษาเวอร์ชันไทย
เลยเหรอ
เออหรือไปฮอลลีวูดเลย
โอ้ว้าว
โอ้โห oh my god
ครับ ลองเอ่อฝากทางดิสนีย์พิจารณานะครับถึงแม้ว่าอะไรบางอย่างจะฟังดูเพ้อเจ้อๆไปบ้าง
ครับ
นะครับแต่เราก็ พร้อมทำงานเสมอครับ
หรือเราต้องมีตัวอย่างให้ลูกค้าได้เห็นก่อนไหม
ฮะ
ส่งเร็วไปเหรอ
เรา
เสียงเงียบเป็นท้องทะเลเลยครับเมื่อกี้
เราจะตรงนี้เลยเหรอครับ
เออ
เดี๋ยว พี่เมล่าเขาทำไว้ดีแล้วนะครับก็สำหรับใครที่อยากฟังพี่เมล่าร้องเพลงนะครับผมโมอาน่าสองนะครับผมวันที่สี่ธันวาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
จะดีที่สุดเลยนะครับถ้ามาที่โรง เอส เอฟ นะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมี Disney Moana สองนะครับผมเป็น
ครับ Pop-up Cafe
บ๊อบ Beach Pop-Up Cafe
บิชบาคาเฟ่ครับ
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากมาทำกิจกรรมนะครับมีทำอะไรเอ่อทำกำไรทำอะไรวะ <laughs> ทำกำไรดี
ทำกำไร
ไอวาย นะครับแล้วก็
ครับผมเล่นเกมสี่ฐานครับ
ใช่ สี่ฐานครับแล้ว
แล้วก็มีน้ำมะพร้าวให้กินด้วย
ใช่มีน้ำความให้กินไอติมด้วย
อ่า
มีไอติมด้วยสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาทีเดียวครบจบในที่เดียวนะครับ
ค่ะ
ที่ เอส เอฟ World Cinema ครับ
ครับผม
เป็นเทรนด์เนาะ
ครับเรา <laughs> เราก็ต้องทำหน้าที่นะครับในฐานะที่ลูกค้าไว้ใจนะครับ
อ่างั้นสกายเชิญชวนนิดนึงแล้วกัน
ครับก็ขอฝากทุกคนนะครับแฟนๆดิสนีย์
ครับ
ทุกคนประชาชนชาวไทยนะครับ
อืม
โมนาสองนะครับ
เอาเอาไปถึง โดยโดยโดยรอบได้ไหมโดยโดยรอบได้ไหม
เอาหมด
เอ ซี เอ หรือจะเอา Worldwide เลย
worldwide เลยกันไปไป
โอเค Worldwide เลย
ชาวโลกทุกคนนะครับ
ชาวโลกทุกคนครับ
ครับผมโมนาสองนะครับวันที่สี่ธันวาคมนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ
ครับ
มาดูกันได้เยอะ
โอเค ครับ อ่าโอเคพี่ recap ถึงงานเมื่อวานหน่อยความยิ่งใหญ่ของ
ๆอ๋อครับ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ยี่สิบห้าเมื่อวานเป็นไงบ้างคะ
ครับ
Ride the wave
เออ เวฟยังไง
อ๋อ
wave มัน คลื่นโมอาน่าเลยครับ
โอ้โหลูกค้ารักตายเลย <laughs> ลูกค้ารักตายเลย ครับก็เรียกว่าเป็นเอ่อเป็นอีกอีกเฟสหนึ่งของ จี เอ็ม ที วี ที่จะในปีหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าเอ่ออยู่ใน
เซอร์ไพรส์
process อยู่
อืมอืม
อยู่ใน process อยู่อะไรหลาย ๆ อย่างที่พร้อมที่จะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายๆอย่างก็อยู่ในขั้นตอน
ใช่ครับ
develop หรือว่าขั้นตอนการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผมคิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ที่โปรเจกต์ที่เข้าตาใครหลาย
ครับ
ๆ คนครับ
อืมยี่สิบเรื่องนะเมื่อวาน
ใช่ยี่สิบเรื่องครับ
ต้องมีสักเรื่องแหละที่เข้าตา
ใช่น่าจะมีสักเรื่อง ครับ
ครับ
อ่าอย่างเราล่ะมีเรื่องไหนเข้าตากันเราบ้างอ่ะมันต้องยี่สิบเรื่องอ่ะเราเองอ่ะ
<laughs> ผมก็โปรเจกต์นั้นนนท์ก็ดีนะผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากเลยครับ
เฮ้ยอวยกันเองเปล่าอวยกันเองเปล่า
เว้ยเว้ย
อวยกันเองเปล่า
เออ
อ่ะ
จริงๆเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่หลายๆเรื่องเลยของของเขาก็น่าสนใจ
อ่ายังไง
วูใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ
อูอูอูใช่ไหมเป็นอูผมก็แบบว่าผมก็ไล่นั่งไปนั่งไล่ดูเอ่อ pilot หลายๆเรื่องนะครับเรื่องเขาก็เป็นหนึ่งอันที่น่าสนใจรู้สึกว่าเอ้ยเขาดูมีอะไร
ครับ
อืม
ใช่เขาดูมีอะไรแล้วสรุปมีอะไรป่ะนะ
มีอะไรไหมคะ
มันดูมีอะไรเพราะว่าตอนนี้กำลังตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมันกำลังเขียนอยู่
อ๋อมันเลยมีอะไรถ้าสมมติว่าเขียนแล้วก็จะมี
มันเลยมีอะไร ยิ่งมีอะไรเข้าไปใหญ่
อ่าใช่ของผมอะสนใจของผมอะสนใจเอ่อ
นี่
Ticket to Heaven ครับของ
อ๋อเรื่องสุดท้ายเลยนะ
เรื่องของเจมโฟร์
ใช่ครับน่าสนใจมาก topic ที่พูด
เรื่องประประเด็นดีนะประเด็นดีแล้วก็
ประเด็นดีมาก
ความเป็นคุณคุณนพณัฐนะครับบอกเลยว่าเราวางใจเขาได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วผมส่วนตัวผมชอบเอ่อมีสติหน่อยคุณที
ใช่ เอ้ยดูดูแบบ
ปอนภูวิน
ดูมีความ comedy ที่แบบ
ผมบอกเลยนี่คือทางปอน นี่คือทางปอนนี่คือเพื่อนผมได้พบทางแล้วโทโมดาชิผมได้พบทางของตัวเองแล้ว
อันนี้คือ character ตัวจริงกับในซีรีส์นี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่คือเขาคือเขาอะเขาเขาทำการบ้านเยอะไงแบบคือมันอาจจะมีบางอย่างมันมีแค่บางจังหวะแต่พอในซีรีส์ที่มันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเขาทำการบ้านเยอะแล้วบอกเลยว่าเขาผมบอกว่าเขาทำถึง
อ๋อ อ่า
ทำถึงทำถึง ทำถึง
น่าติดตาม
น่าติดตามผมผมอยากให้เขาพูดประโยคในใน pilot
มีสติหน่อยเหรอ
อะไรนะไม่ใช่เอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะร้ายแรงไปเหรอนี่ยังไม่เทียบเท่าอะไรนะความปรารถนาอันแรงกล้าที่ฉันมีให้เขาเลยสักครั้ง
เบียวจัดเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมผมชอบวันนี้ที่โทร
เบียวจัดเลยเบียวจัดเลย แล้ว อ๋อคุณสถาพรครับคุณสถาพรครับ
คุณสาพรครับ ขายไหมครับ
บริษัทซีรีส์ที่คุณทำอยู่นะครับ ขายไหมครับผมจะซื้อนี่
ผมจะซื้อนี่
เรียกว่าเรียกว่าดี
สร้างจากเรื่องจริงปะเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีหลายคนที่จะขอซื้อพี่ถามเหมือนกัน <laughs> แต่แต่พอเห็นตัวเลขแล้วอาจจะถอยเพราะบางที
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เราอาจจะโดนไล่ออกแล้วก็ได้ครับ
ใช่ เอ้ยไม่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 ครับเรารักพี่ถานะครับผมเราพี่ถา
ครับผม Ticket to Heaven ครับพวกเรา
นะครับ เอ้ยมันเฮเว่นอีกแบบมาดิ
<laughs>
ครับมีหลายเรื่องนะครับสำหรับใครที่เอ่อใครที่เป็นแฟนคลับคู่ไหนก็อย่าลืมติดตาม
ครับผม ใช่
ติดตามข่าวสาร เพราะว่าทุกเอ่อทุกเรื่องนะครับเรามี
ครับ
account
ใช่ใช่
แต่ละเรื่องนะครับ แต่ account ไหนมีอะไรก็จะ active บ่อยหน่อย account ไหนยังไม่มีอะไรก็จะ รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
in process ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมันก็จะ active เองครับผม
ครับ
ครับ
อย่างคุณบอกว่าเพิ่งกลับมาเล่นกลับมาแสดงในรอบสองปีเลยนะ
ครับ
คุณเป็นยังไงคะ
อะไรนะครับ ดีครับ สนุกสนานครับ สนุกสนานดีครับ ก็เออ มีหลงลืมไปบ้างนะครับ เรียกว่าต้องไป ต้องไปเอาตำรามาเปิดอ่านว่าแสดงอย่างไร
ครับ
เพราะว่าคิวแรกๆนี่คือ เอ๊ะ มันต้องรู้สึกอย่างนี้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปทวนตัวเองทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับก็เรียกว่าสนุกแล้วก็ได้เจอได้เจอ My โฟร์ Eve ด้วยก็รู้สึกว่า เออเขาทำงานเป็น professional ครับผม
อย่างสกายล่ะคะพอเรื่องนี้พอได้คู่กับนานะเลยนานี้อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รวดเร็วทันใจมาก
ครับผม เร็วไหมครับ
สาววายบอกว่าอธิษฐานมาได้เลย
เรื่องเก่ายังไม่จบเลย เรื่องใหม่มาแล้วครับ ครับผม
เออ
ก็ดีครับเรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนแนว
อืม
ก็จะโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง
ค่ะ
พูดแค่นี้แล้วกันเขาบอกว่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยว spoil
อ่า
นี่ วิ
นี่คือพูดให้ดูดีไว้ก่อนเพราะว่าบทก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
เออเขาบอกว่าเรื่องเราสองคนจะเป็นช่องที่ต่างจากแบบทั้งยี่สิบเรื่อง
ใครบอกอะครับ
ที่บอก
เอ้า เอา
อ้างอิงจากไหนครับขอขอแหล่งอ้างอิงด้วยครับ
ก็อ่าอย่างเรื่องอื่นใช่ไหมเขาเป็นวายหรือเป็นอะไรอย่างคุณณนนท์คุณหนุ่มอะไรมันคู่กับไมค์คุณพีคอะไร
อ่า
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเราก็เป็นซีรีส์มิตรภาพ
ครับ
ใช่
ครับเราก็เราก็เรียกว่าเอ่อด้วยความที่มันก็มีทางเลือกให้หลากหลายครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็เลือกเสพได้ตามที่ตัวเองชอบเลยครับผม
อืม ใช่ ครับมันคือความวาไรตี้อะครับ
ใช่ ใช่วาไรตี้ครับ
ใช่ครับยี่สิบเรื่องถ้าแบบเป็นแนวเดียวหมดก็อาจจะแบบ
ใช่
ไอ้นี่ไปเรียบไป
ใช่
เราก็ต้องมีความแบบ riding the wave อะครับ
ใช่ตั้งแต่ละเรื่องมันก็มีจุดเด่นของมันจุดเด่นของมันแล้วก็มีสิ่งที่เอ่อสิ่งที่เรียกว่า พุ่มกับหลายๆคนอยากจะสื่อ
ใช่ครับ
ใช่หรือว่าเป็นบทบาท หลายๆบทที่นักแสดงบางคนอาจจะไม่เคยได้รับไม่เคยได้ไปอยู่ในจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น
อืม ครับ
ก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ความท้าทายของอาชีพนักแสดงอย่างเราๆครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วยืนคู่กันอย่างเงี้ยมีโอกาสจะได้เห็นคุณแสดงด้วยกันไหมอ่ะ
หูย
ก็ลองก็ลองได้ลองได้อะไรนะ
อะไรนะครับ สองพันยี่สิบหก
ผม ขอ ไปเคลียร์ Scarlet Heart ก่อน
<laughs> ลดกี่คิวนะครับ
ตอนนี้ยังต่ำหก หกสิบ
หกสิบ
หกสิบเข้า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 
หกสิบคิวนี่สองเดือนครึ่ง เฮ้ยสองเดือน เอ๊ะเออ
แหม คุณดูแต่ละคนคุณคุณเตตะวันอย่างเงี้ยเออคุณโฟร์อย่างเงี้ยคุณฟอสอย่างเงี้ยคุณภูวินอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ คุณณนนท์อย่างนี้
คิวแต่ละคนคือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปวดหัวของกองนี้
ครับ
นะครับก็ทุกวันนี้ก็คือเอาง่ายๆผมเจอเจ็ดคนพร้อมกันอ่ะ ยังยากเลย ขนาดแค่เรียนนะแค่เรียนนะเรียนแบบเรียนแบบเรียนชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอเจ็ดคนยากเจ็ดคนพร้อมกันนี่โหแทบจะจุดพลุฉลอง มากสุดที่รวมได้คือหก
อ่า
มีเคยมีรอบนึงมาหกคนแล้วก็ภูวินไม่มาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเราอยากอยู่กันครบสักทีก็เลยได้คัดรูปภูวินแปะไปด้วย ใช่
แต่ดีครับผมเห็นเขาไปซ้อม ขี่ม้า
ใช่
ลำพูดได้ปะ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปเถอะ
ขี่ม้าลำฟันดาบ
ใช่
ครับผมเท่มากครับฝากติดตามด้วยครับ
ใช่
เราดูเหมือนกัน
รอดูครับ
ใช่ใช่ใช่
จะได้ดูปีไหนครับ เร็วๆนี้ครับ
อืม
ก็ไม่เร็ว
ไม่ไม่เร็วไม่เร็ว เอ่อเมื่อถึงเวลาสมควรครับ
ครับผม
เมื่อถึงเวลาสมควรพวกคุณจะได้ดูครับผม
โอเคก็ฝากผลงานเราทั้งสองคนหน่อย
ครับก็ขอฝากมัวหน้าสองก่อนแล้วกันอีกรอบ
ครับ
ครับผมพรุ่งนี้รอบพิเศษนะครับ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนตั้งแต่รอบบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ฉายจริงวันที่สี่ธันวาคม ครับผมมาดูกันได้เยอะๆครับแล้วก็ฝาก High School Frenemy นะครับสอง อี พี สุดท้ายแล้วครับผมแล้วก็
Final อี
ฝากมุด
พี Final อี พี
Final อี พี Final อี พี Fan Meeting นะครับผม ครับ แล้วก็ มูเตเลิฟ
อ่า
อู The Series
อ่า
ครับผม
เพลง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 
มีอีกไหม
หมดแล้วครับ
เพลงเพลงเพลง
เพลง
เออ
ไม่ทิ้งกันครับผม Original Soundtrack ครับผม High School Frenemy นะครับ ฝากด้วยครับ
ครับครับฝากเอ่อ I love a lot of you ด้วยครับพูดได้แล้วครับผมมีงานแล้วครับก่อนหน้านี้พูดว่าไม่มีงานมานานมาก <laughs> เพราะยังพูดไม่ได้นะครับแล้วก็ฝากเอ่อฝากงานเพลงด้วยนะครับปีหน้าน่าจะมีอัลบั้มเต็มครับฝากด้วยครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ